สวัสดีครับ พบกับช่องผู้กองช้าง Jo1 Official ครับ นี่ครับนาหว่านปุ๋ยเหรอครับนี่ นี่ครับนี่พื้นที่นานี่ก็ประมาณไร่หนึ่งครับนี่ สูบน้ำใสตอนนั้นแรงมากเลยครับ แรงจนดินขาวเลยครับนี่ก็สูบน้ำใสครับนี่ก็ยังมี เป็นเวิงเป็นเวิงอยู่นี่ครับที่มันเขามันไม่งอกครับเมื่อตอนที่เราหว่านแรกๆแล้วฝนตกใส่แล้วก็น้ำมันขังครับที่นี่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะลึกกว่าเขาครับนี่มันจะมีเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ครับหลายช่วงครับนะครับ ที่มองไปเห็นน้ำน้ำนะครับอันนั้นคือเขามันไม่ได้งอกครับอันที่เขางอกมาก็ใส่ปุ๋ยครับก็เขียวขึ้นมาเห็นแล้วครับต่างตาเลยครับนี่ครับอันที่นี่ก็ไม่มีของไม่มีกาจะแซมแล้วครับปล่อยมันธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ ช่างมันเออได้จักไหลหนึ่งได้จักห้ากระสอบนี่ก็โอเคแล้วครับห้ากระสอบปานนะครับนี่นี่ครับดูนี่ครับนี่ประมาณเจ็ดชั่วโมงนี่ครับเขียวนี่ครับนี่ครับตรงไหนมันอยู่ไกลแล้วก็มีเขาแล้วก็นั่นไปครับนี่นี่ครับตอนนี้น้ำก็ลดเร็วมากเลยครับนี่นี่ครับเขาเขียวเลยครับนี่ครับนี่ทางพนาผมก็ตัดครับนี่ตัดก่อนจะสูบน้ำวันหนึ่งนี่ครับตัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนี่เขาก็เขียวเลยครับนี่ครับนาก็สะอาดผมก็จะเอาเสียมมาแสะนี่ครับข้างๆคะน้านี่แหละครับที่เขาขึ้นข้างหน้าผมก็เอาไปตรงไหนที่มันว่างๆนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ตัดหญ้านะครับนี่มันจะตัดหญ้าทำความสะอาดง่ายครับนี่ใช้เครื่องตัดหญ้าเอาครับนี่นี่ครับน้ำตอนนั้นก็ขึ้นมาโอ้นี่ลดไวด้วยครับนี่ผมว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนี่น้ำจะต้องแห้งแล้วครับนี่นะครับโอ้ยเขาเขียวดีครับพอดหลังจากสูบน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยครับนี่ครับนี่ครับใส่ปุ๋ยเขาก็เขียวขึ้นครับนี่ครับก็ดูแล้วก็ลื่นหูลื่นตาดีครับนี่เขาเขียวนี่ครับพอใส่ปุ๋ยได้น้ำแล้วมันก็นี่ครับตอนนั้นแดงเหลืองแบบนี่ครับเหลืองแบบนี้เลยตอนนั้นครับนี่ครับเหลืองแบบแปลงนี่ครับแปลงนี้โอ้นี่น้ำมันของเรามันเสิร์ฟลงมาเลยครับนี่นี่ธรรมดาแปลงนี้จะไม่มีน้ำเลยครับนี่แปลงน้ำจากนานี่เรามันเสิร์ฟมาแปลงนี่ครับนี่นี่ นี่ครับนี่ แปลงใหญ่นี่นี่ครับ มีน้ำจะสูบ ครับเขาก็นี่ครับเพราะมันแรงแล้วเขาก็จะเหลืองเริ่มเหี่ยวแบบนี้นะครับนี่ครับสีครับดูต่างกันไหมครับนี่ครับ นี่ครับนี่ เหลืองกับเขียวต่างกันเลยครับนี่ที่ใส่น้ำใส่ปุ๋ยครับนี่ เขา ชีวิตชาวนาก็อย่างนี้แหละครับทำไป เพื่อได้ออกกำลังกายครับไม่ได้ ไม้เรื่องอย่างอื่นนะครับ ทำได้ออกกำลังกาย นี่ก็ บ่อครับนี่ สูบน้ำใสครับกักตุนไว้นี่ ปลาลำพันก็เต็ม นี่ครับดูดอกลำพันร่วงครับนี่ มันก็จะ ขยายพันธุ์ต่อ ง่ายดีครับที่นี่ โอ้นี่มีรอยปาด ปืนขึ้นมานี่ดีครับนี่ปลาจากบ่อนี่น้ำมันเสิร์ฟ ครับนี่พามาดูครับดอกลำพันร่วง ไว้ ครับตัดเม็ดนะครับตั้งคันนาผมตัดเม็ดครับว่างๆผมก็ ถือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัวครับนี่ครับตั้งคันนานี่ ตั้งคันนาผมนี่จะสะอาดเลยครับนี่นาผมจะตัด ไม่มีหญ้าไม่มีวัชพืชนี่ครับดู นี่ครับ นี่นะครับนี่ดอกลำพันมันร่วงนะครับนี่นี่ พอมันแรงปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับโอ้ ทำลายอย่างยากเลยครับนี่นะใครมีวิธีกำจัดไหมนี่ครับนี่ ผมเคยตัดไปแล้วครับพอนั่นมันก็จะขึ้นมาใหม่อีกครับนี่ นี่ครับใครพอมีความรู้ คอมเมนต์มาบอกเนี่ยครับว่า วิธีกำจัดไอ้นี่ไอ้ เขาเรียกต้นลำพันหรือเขาเรียกต้นทูบนี่แหละครับนี่นี่ มันออกดอกครับแล้วมันก็จะ ขยายพันธุ์นี่ครับนี่นี่ครับ ถ้าไม่น้ำเริ่มจะเน่าครับนี่ผมก็สูบน้ำใส่เกือบ เกือบเต็มบ่อครับ อันนี้ป๋าก็มีครับนี่ วันปลาหมอวันนั้นผมมาดูมันกำลังบืนที่เข้ามาในนานี่ครับ นี่ บืนตรงที่น้ำไอ้ มันเสิร์ฟนี่ครับน้ำมันค่อยๆไหลลงมานี่ครับมันก็จะขึ้นมานี่ครับ จะขึ้นจากนั่นแหละครับมามันจะเข้ามาในนานี่แหละครับ วันนั้นผมก็เห็นอยู่ครับปลาช่อนหลังจากสูบเสร็จ นี่ครับผมสูบใส่ตรงนี้ นี่ครับเอาท่อ สายยางต่อมานี่ครับมันลงตรงนี้คืน ปลามันกระโดดออกจากนี่นะครับนี่ ผมจับได้หลายตัวครับวันนั้นนะครับปลาช่อนตัวใหญ่ๆครับตัวเป็นโลมี ผมก็เลยจับปล่อยคืนในนี่ครับ ครับ แล้วก็ยังมีอีกบางตัวครับหลังนั้นมาเนี่ยครับนี่ ตาย จนเน่าแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับปลาช่อน ครับมันก็ จะกระโดดขึ้นมาไปไหนไม่ได้มันก็เลยตายครับเนี่ย น่าจะไปหาวางคงวางไข่ นี่ครับผมก็สูบใส่ นี่นะครับถ้าสูบน้ำตรงนี้นะครับก็สูบจากที่จัดสรร ครับสูบก็ยังอยู่ครับเดี๋ยวเผื่อ น้ำมันแห้งอันนี้ไม่แห้งผมก็จะสูบนี่ครับ สูบนี่นะครับนี่ท่อครับนี่ ครับสูบจากตรงนี้แหละครับนี่ ท่อปากท่ออยู่ตรงนี้ครับนี่ หางท่อไปลงตรงนั้นครับนี่น้ำตรงนั้นมันก็เริ่มแห้งเยอะแล้วสูบคงไม่ได้เยอะแล้วครับ น้ำลงก็โลมมาเกือบหมดแล้วครับนี่ น้ำจากบ่อมันก็ไหลย้อนกลับมาแต่ว่ามันคงยัง ไม่ได้ไหลแรงนะครับที่นี่ถ้าสูบก็น่าจะไม่ได้เยอะ ก็ต้องอาศัยรอฝนฟ้าอย่างเดียวแหละครับที่นี่เคยดู เคยดูถ้าวันเสาร์มีน้ำอยู่ผมมันจะสูบอีกสักนิดหนึ่งครับสูบพอให้มัน ในนาพอมีน้ำครับเพราะเขากำลังงามมัน กำลังแตกกอนี่ครับสูบตรงนี้เลยครับ ทำไปครับ ทำพอได้ออกกำลังกายครับหลังเกษียณ ครับนี่ครับ สูบน้ำใส เอาน้ำกักตุนไว้ในนี่ครับเผื่อมัน ฉุกเฉินขึ้นมาเราจะได้ดึงน้ำตรงนี้ ไปเลี้ยงเขาไว้ครับเผื่อรอฝนครับคือมันนาแถวนี้เป็นนา นาปีครับนำนารอน้ำฝนอย่างเดียวครับแถวนี้นะครับ ไม่มีที่จะสูบน้ำนะครับ เผื่อนี่ตอนฝนตกมันมาโลมไว้ตรงนั้นเฉยๆครับ ยากคือกันครับทำนา แต่ก็ต้องสู้ครับ <laughs> ชีวิต ชาวนาก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ